สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ พศสองพัน สองพันยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนาะค่ะ เอฟ ซี ที่รักค่ะวันนี้สาวดำก็จะมา รายงานความฝัน <laughs> นะคะ พี่น้องจำได้บ่ที่ที่นั่งกลับมาจากงานบ้านเจแดงนะแล้วที่นั่งมานอนอยู่ปั๊มนะที่ว่า ที่ว่านั่งฝันว่ามีเสียงผู้หญิงอะนะเพิ่นมาบอกว่า ออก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 คันนี้ออกคันนี้นั่นน่ะ แล้วบัดสิไปเพิ่นให้เลขสามตัวเดียวนั่นจำได้บ่จ้า นั่งก็เลยว่าเอ้าคือให้เลขสามตัวเดียวเราสิซื้อจังไดน้อนี่เนาะคิดไปคิดมาห้วยเพิ่นว่ารถออกคันนี้เพิ่นให้เลขสามตัวเดียวแล้วเพิ่นก็ไปนั่นพี่น้องเห็นว่ามันก็ออกสามออกเจ็ดสามนั่นทะเบียนรถนางสามหกเจ็ด อ่านั่นก็เลยว่าเอาก็ต้องซื้อสามเจ็ด เจ็ดสามสามหกหกสาม อ่าสามศูนย์ศูนย์สามเนาะออกอีหลีค่ะ บาดนี้นั่นก็จะมาเว้าเรื่องความฝันให้ฟังค่ะ เนาะเมื่อคืนนี้ค่ะหลังจากที่นั่ง อ่า สวดมนต์แล้วนั่งสินอนเนาะก็ประมาณสักตีไอ้สามทุ่มค่ะ สามทุ่มนั่งเฮ็ดคลิปแล้วคลิปนึงนั่งก็สวดมนต์นั่งสิสวดมนต์อ่าหลังจากเฮ็ดคลิป เอาไว้ตลอดยามมื้อเช้าทุกคืนค่ะ บาดนี้พอนอนนั่งนอนไปเนาะนอนไป ก็จักว่าหลับตอนใดล่ะแต่ว่ายามนอนนั่งก็สิฟังธรรมะนะคะเปิดธรรมะฟังไปแต่ยามหลับก็บ่ฮู้เลยว่าหลับตอนใด ค่ะ บาดนี้ เริ่มต้นเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องนั่งก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังด้วยความ อ่า เอฟ ซี ที่รู้จักใจนิสัยใจคอสาวดำเนาะค่ะเนาะเพราะว่านั่งเป็นคนเว้าตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะ ค่ะบาดนี้ก็นั่งก็ฝันค่ะ มันคือเป็นมั่วๆเฮ็ดนี่ ฝนคือบ่ตกคือจังม่วนเนาะบัดนี้ บาดนี้นั่งฝันเนาะ ฝันว่าแม่ย่าสีดาจันทร์นั่นเพิ่นมาบอก เพิ่นบอกว่านางน่ะเพิ่นบอกว่าให้นางน่ะไปปล่อยปลาสามสี่โต นางก็เลยว่า ไปปล่อยสามสี่โตติย่าเพิ่นบอกว่าให้ไปปล่อยสามสี่โต อันนี้นางฝันอันนี้ฝันค่ะ อันนี้นางก็เลยว่าเอาไปปล่อยก็ไปปล่อยนางว่าจั่งซี้เนาะปานนี้พ่อ พ่อในฝันนั่นก็ ว่าว่านางสิไปปล่อยปลาละ คือนั่งฝันนี่ก็สิฝันคันคันฝันอันใดเป็นจริงนางสิจำได้ค่ะถ้าฝันอันใดบ่เป็นจริงนางสิจำบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง บาดนี้นางก็เลยว่า อ่าปล่อยก็ไปปล่อยย่าซั่นบัดนี้ก็สะเดิดขึ้นตื่นขึ้นนะคะ ตื่นขึ้นเอ้าฝันตัวเนี่ยนางก็เลยว่า เอ้ามื้ออื่นเช้าเนี่ยล่ะนางสิไปใส่บาตรแล้วนางก็สิไปปล่อยปลาว่าซั่น บาดนี้นางตื่นบ่ทันพระค่ะ เพราะว่านางอั่น บ่บ่ทันพระย้อนว่าหยังก็ย้อนว่า มื้อมื้อวานมื้อวานนี้ค่ะเสาไฟเสาไฟเสาไฟใหญ่ค่ะ เสาไฟฟ้าแรงสูงอะนะมันล้ม มันล้มห้าต้นเลยค่ะ ล้มล้มจากไอ้บ้านเลยบ้านแวงน้อยมามาหาบ้าน อ่านี่ค่ะมาหาบ้านกุดฮู้นี่ค่ะ ทางเข้าเมืองพลนี่ล่ะ บ้านนี้เป็นหยังจังล้มว่าติ คือว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดทางเพิ่นเอารถแมคโครนั่นจกจกไอ้เป็นสี่เหลี่ยมรอบรอบเสาไฟฟ้าแรงสูงน่ะ เพิ่นกลกลไอ้ไปจกไว้เป็นสี่เหลี่ยมห้าต้นค่ะ แล้วบัดนี้มันล้มค่ะพอมันล้มมามันมันล้มมันก็ล้มทั้งห้าต้นเลยพี่น้อง ล้มโครมลงมาอันอัน ปลายมันน่ะติดกันกับไอ้กับ ถึงถึงอันไอ้ ถึงถนนเลยค่ะโชคดีที่ว่ามันบ่เลยมาเนาะถ้าเลยมามีรถผ่านมานี่ก็ สิเป็นอันตรายอยู่ แต่บัดนี้ปลายปลายของเสาไฟฟ้าแรงสูงน่ะ มามาติดกับขอบถนนพอดีพี่น้อง มันไฟมันฟ้าก็เลยดับนางก็เลยได้ขับรถกลับไปกลับมาย้อนว่าหยังบ่ไฟมันดับหมดดับทุกหมู่บ้านค่ะเมื่อวานนี่ ดับตั้งแต่แวงน้อยแวงใหญ่ไปพุ่นแล้วก็ไปฮอด ไอ้บ้านของแวงหัวไส้ค่ะบ้าน อ่าหยังก่อนละบ้านโคกสูงบ้านโน้นทองหลางบ้านละหันหน้าหมู่นี่ดับหมดค่ะ ดับพอไฟฟ้าดับตอนนั้นก็นอนบ่ได้แล้วบัดนี้ค่ะเพราะมันร้อน ก็เลยขับรถเข้ามาในเมืองในในอุทยานในไอ้เมืองพล ค่ะพี่น้อง บาดนี้ ก็มานอนพาลูกสาวมาพายะซาลามา ก็มานอนพี่น้องบัดนี้พอมานอนก็เลยนั่นแหละก็เลยฝันตื่นมื้อเช้าขึ้นมาสิไปใส่บาตรก็มันก็ใส่บ่ทัน บาดนี้นางก็เลย เข้าไปในตลาดแล้วก็ไปซื้อปลาค่ะพี่น้อง ไปซื้อปลาสิเอาไปปล่อยแต่ปกตินางสิบอกเขาเด้ว่าอีหลาซื้อปลาสิบเก้าโตหรือว่าเก้าโตจังซี่จ้ะ วันนี้นางมื้อนี้นางไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนี่นางยังบ่ฮู้เลยว่านางเว้าอีหยังไปนะเพราะว่า บ่บ่เคยเว้าว่าเอาเอาเอาให้เลยจังซี่นะนางบอกว่าอีหลาปลากิโลเท่าใดเขาบอกว่ากิโลเจ็ดสิบห้าบาทนางเลยว่าเอามากิโลนึงลูก แต่ว่าบ่บ่ได้บอกว่าจักโตนะจ้ะบ่ได้เว้าว่าจักโตเขาก็ตักให้ตักให้นางนางก็เขาก็มัด มัดใส่ถุงให้นางนางก็หิ้วมาหิ้วมาขึ้นรถ หิ้วมาขึ้นรถแล้วนางก็ขับออกไปบึงไอ้ อ่าบึงไอ้นี่ค่ะบึงอ่า อันย่าพ่อปู่อ่าละเลิงหวายค่ะหนองละเลิงหวายก็ใหญ่ค่ะแต่บ่บ่ใหญ่ส่ำบึงละหานนาค่ะหนองละเลิงหวายอยู่ก็ติดเมืองพลนี่แหละค่ะ บาดนี้นางก็ ขับรถไป ขับรถไปไปฮอดหนองหนองน้ำนางเลยคิดได้ว่าเอ๊ะ สุเที่ยเฮาคือจังสั่งเขาว่าเอาสิบเก้าโตหรือเอาเก้าโตอีหยังก็ตามสิเอาหลายปานใดนางก็ต้องเอาตามเอาลงด้วยท้ายด้วยเลขเก้านางมักจังซั่นนะแต่มื้อนี้นางบอกว่าถามว่าปลากิโลเท่าไหร่เขาว่ากิโลเจ็ดสิบห้า ตะกี้มันเจ็ดสิบนึงเนาะบัดนี้เขาขึ้นอีกห้าบาทนางก็บ่ได้ว่าหยัง นางก็เลยเว้ออันเอาอีหล่าเอาให้แม่กิโลนึงนางว่าเขาก็เอาให้แล้วก็มาฮอดบึงนางก็ หิ้วเอาปลานี่ล่ะค่ะ หิ้วเอาปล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 าดุกค่ะหิ้วปลาเขาซ้อนกันมาสองถุงเนาะนางก็ไปนั่งลงแล้วนางก็ตั้งนะโมสามจบแล้วนางก็ อ่า อธิษฐานค่ะอธิษฐาน บอกอันย่าพ่อปู่หนองละเลิงหวายนี่แหละแล้วนางก็บอกว่าสาธุเด้อย่าพ่อปู่ หนองละเลิงหวาย เอ่อ เอ่อพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าหนองเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงขออ่าลูกขอฝากน้องปลาดุก ที่ลูกเอามาอ่าปล่อยถ่ายถอนชีวิตใหม่เขาวันนี้ให้เขาพ้นจากความทุกข์ให้เขาพ้นจากหม้อต้มหม้อแกง อ่า อ่าลูกช่วยชีวิตเขาขอฝาก พระแม่ธรณีพ่อพ่อแม่คงคาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าห้วยเจ้าเหวแล้วก็ย่าพ่อปู่หนองละเลิงหวายลูกขอฝากน้องปลาดุกทั้งหมดนี่ เอาไว้ในเด้อจะอย่าให้เขามีภัยอันตรายใดๆลูกได้ไถ่ไถ่ชีวิตเขามา เอามาฝากไว้ในหนองใหญ่นี่ล่ะ ค่ะขอให้ปกปักรักษาเขาอย่าให้เขาไปกินเบ็ดอย่าให้เขาไปติดด่างอย่าให้เขาไปติดแห ให้ให้พ้นภัยอันตรายอย่าให้มนุษย์เขามา หว่านแหหรือว่าใส่เบ็ดใส่ด่างหยังอ่ะอย่าอย่าให้เขาไปกินไปใกล้แล้วก็สิถูกจับไปแกงไป ไอ้เฮ็ดต้มเฮ็ดแกงอีกนางก็เว้าไปเนาะ พอนางเว้าไปเรียบร้อยแล้วนางก็เลยอั่น ตอนตอนตอนที่นางเปิดเบิ่งนะก็เพราะว่าแล้วนางก็เปิดเนาะเขามัดถุงเนาะนางก็แกะถุงออก แกะถุงออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางก็เบิ่งว่านี่ ปลาปลาปลามันตัวใหญ่อะค่ะนางก็เห็นปลาเนี่ยมันมี เห็นปลาเนี่ยมันมีสี่หัวค่ะพี่น้องสี่หัวก็หมายถึงมีสี่โตแม่นบ่จ๊ะอันปลาบ่แม่นโตน้อยๆเด้อค่ะปลานั่น ทุกเทื่อเนี่ยนางสิ สั่งเอาเลยว่าเอาเอาคัดเอาตัวน้อยๆกว่าหมู่น้อยที่สุดนั่นล่ะเอามาหมดเลยจังซี่บาดนี้มื้อนี้นางบ่ได้บอกว่าเอาจักโตนางบอกตั้งแต่ว่าเอามากิโลนึงแล้วก็บ่ได้บอกว่าจักโตเขาตักสั่งสี่โต ไอ้ไอ้ไอ้เขาตักนั่นนางก็บ่เห็นดอกบัดนี้มาเบิ่งแล้วเอ้านางก็เลยว่าฮะ คิดเห็นคำอันแม่ย่าบอกว่าให้มาปล่อยปลา สามสี่ ตัว บัดนี้ นางก็บัดนี้นางก็เดินลงไอ้ไอ้เดินลงบันไดของอันที่เพิ่นเฮ็ดบันไดลงไปในอันอ่างน้ำใหญ่น่ะค่ะบึงใหญ่น่ะบัดนี้ไอ้ชั้นอีกไอ้ชั้นชั้นสุดท้ายน่ะเขาสิเฮ็ดเป็นอัน บันไดใหญ่ๆเป็นเป็น กว้างกว้างสี่กว้างสี่วายาวยาวไปข้างหน้าน่ะประมาณสองวาน่ะค่ะ บัดนี้น้ำน่ะมันมันพอจุๆกับไอ้พื้นพอดี นางก็เลยเห็นปลาแล้วว่าสี่ตัวในถุงเนี่ยนางก็นับเบิ่งอ่ะสี่ สี่ตัวต้นเนี่ยเอ้าแม่ย่าว่าให้มาปล่อยปลาสามสี่ตัวนางว่าจั่งซี้ เว้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะค่ะอันนี้นางก็เลยเท อันเทปลาดุกออกเบิ่งเพื่อเพื่อสิได้รู้ว่ามันจักตัว บัดนี้บ่ได้เทลงน้ำเด้อก็เทเทลงบันไดไอ้ที่เขาเฮ็ดแผงใหญ่ๆไว้ล่ะเพื่อสิได้เห็นว่าปลาดุกมันมีจักตัวจ้ะ บัดนี้พอนางเทออกไปปลาดุกมีสามตัวค่ะพี่น้อง นางก็งึดนางก็ลุกขึ้นเหลียวซ้ายและขวาว่ามันอันอันอันมันดื้อไปไสบ่มันสิดื้อจั่งใดเพราะว่านางเทลงเดี๋ยวนี้ เห็นสามตัวนางก็ตกใจเนาะตกใจเอ้า ก็ปลาปลาดุกเราเห็นสี่ตัวนี่ทำไมพอเทลงตรงนี้แล้วทำไมมันมีสามตัว นางคิดในนางก็เว้าออกปากออกมานี่แหละว่าเฮ้ย ปลาดุกเมื่อกี้นี่คือเห็นสี่บัดนี้คือมีสามนางก็ตกใจนางก็ฮ้องเว้าออกมาจั่งซี้ล่ะผู้เดียวเจ้าของน่ะ มานี่นางก็หาอีกค่ะ มันก็บ่ได้หายากมันเป็นแปลนนะมันเป็นบันไดใหญ่ๆเห็นไหมก็เป็นบันไดแผงใหญ่ๆเป็นปูนเลยค่ะบ่แม่นเป็นไม้เด้เป็นปูนจ้ะ มันปิ่มๆกันกับน้ำเสมอกันกับปูนที่เราปล่อยน่ะ บัดนี้นางก็เลยคิดในใจว่าเอ้าทั้งตกใจทั้งตกใจทั้งทั้งคิดว่ามันเป็นไปได้จั่งใดจั่งซี้นะค่ะเสร็จแล้วนางก็เลยนางก็เลยอั่น นั่งนั่งอยู่หน่อยหนึ่งก็นั่งอยู่เพื่อที่ให้น้องปลาดุกทั้งสามตัวเนี่ยเขาก็ดิ้นดอกแดกสองสามเทื่อเขาก็เขาก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปจักหมดทั้งสามตัวแล้วก็พอจักน้อยหนึ่งเขาก็ กลับหันหน้ากลับมาหานางแล้วเขาก็เอาหัวยื่นขึ้นแบบคล้ายๆกับเขาป้อนน้ำจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่านางปล่อยปลาประจำปล่อยปลาเป็นกิจวัตรเลยนี่ค่ะนางสิรู้เลยว่าเขามาน่ะคือเขามาขอบคุณค่ะ บัดนี้นางก็ ใจก็คิดใจก็เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับบัดนี้นางมาคิดเห็นอ่าแม่ย่าเพิ่นบอกว่าให้ไปปล่อยปลาดุกสามสี่ตัวเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้า เพิ่นว่าไปปล่อยปลาดุกสามสี่ตัวเอ้าเมื่อกี้นางเห็นสี่ตัวแท้ๆตอนที่มา สวดมนต์แล้วก็ไอ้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 ตั้งนะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานนั่น บัดตอนสิปล่อยนางก็พีออกเบิ่งน่ะมันมีสี่ตัวค่ะตัวเกือบเท่าแขนนางเนี่ย มานี่บัดพอนางเทลงอันพื้นอธิษฐานแล้วปล่อยลงพื้นเพื่อจะให้เขาดิ้นลงอันตอมแต้มลงนั่น เห็นสามตัวน่ะนางงึดเป็นหัวสิแตกนางก็บ่เคยพ้อจังซี่ทั้งตกใจพร้อม ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังเว้าให้ เอฟ ซี ของนางฟังว่านางก็เลยคิดว่าห้วย มันเป็นไปได้จังใดเนี่ย มันนางเห็นเป็นสี่บัดปล่อยลงแล้วไปยังก็เห็นแค่สามตัวไปยังก็เป็น คือจังแม่ย่าว่าให้มาปล่อยปลาดุกสามสี่ตัวเพิ่นว่าจังซี่ นางก็เลยคิดว่าห้วยบ่แม่นเพิ่นให้หวยบ่เนี่ย สามสี่ตัวมันก็เป็นมันก็เป็นเจ็ดเด้เนาะเพิ่นบอกว่าให้ปล่อยปลาดุกสามสี่ตัว สามสี่ตัวมันก็เป็นเจ็ดเด้อล่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นเจ็ดสี่สามหรือเจ็ดสามสี่หรือสามเจ็ดสี่จังประมาณนี้ล่ะก็นางคิดว่านะแต่ว่า เอฟ ซี ฟังแล้วสิคิดไปจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่านางก็เว้าตามตามความฝันตามความจริงให้ เอฟ ซี ฟังจ้ะ บ้านนี้นางมาคิดไปคิดมาปลา เพิ่นว่ามาให้มาปล่อยปลามันก็สิบ่เป็นแปดเอาคิดไปพู้นอีกอุ้ยยังคิดไปแฮ่งหลายโตบัดนี้ เอามันอาจจะเป็นแปดสามสี่ก็ได้ค่ะหรือแปดสี่สามก็ได้ เออแม่นล่ะเนาะปลาปลาก็แปดเพิ่นบอกว่าให้มาปล่อยปลาสามสี่ตัวมันได้เป็นแปดสามสี่บ่ แปดสามสี่สี่สามแปดบ่หรือสามสี่แปดบ่หรือจังได บาดนี้คันเฮามาคิดว่าเพิ่นบอกว่าไปปล่อยปลาสามสี่ตัวน่ะสามกับสี่มันก็เป็นเจ็ดก็ตีไปพู้นอีกล่ะเอาดิง่ายๆเลยว่ามีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดล่ะค่ะเอางวดนี้เอา โอ้ยคันแม่นฝันจังซี่เนาะคันแม่นฝันจังซี่งวดที่ผ่านมานี่ โอ้ยคือสิถูกหลายอยู่ดอกเนาะมีแค่ มีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดน่ะเนาะโอ้ยถูกคักๆเลย ค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนางฝันแบบนี้อีหลีฝันจนตกใจว่าเอ้า เป็นไปได้จังใดเนี่ยมัน มันคืออีหยังกันแน่นางก็เลยเว้าให้พี่น้องฟังเนาะหาพี่น้อง อ่าสิตีเป็นอีหยังบัดนางว่าบ่ได้ตียากแล้วเพิ่นก็บอกว่าไปปล่อยปลาสามสี่ตัว ปลาก็แปดเนาะ ปลาก็แปดมันก็จะเป็นแปดสามสี่บ่ อ่าคันผู้ใดมักอันที่นางเว้าว่าอั่นเพิ่นปล่อยเพิ่นให้ไปปล่อยสามสี่ตัวน่ะก็เป็นสามเป็นสี่ก็เป็นเจ็ดก็ตีไปพุ่นดีล่ะ <laughs> โอ้ย เนาะค่ะเนาะก็เฮาก็ต่างคนต่างคิดไปเนาะผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ตีแม่นๆแต่ว่านางก็ตีบ่เป็นดอกแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็เว้าให้ฟังตามที่เพิ่นว่าให้ไปปล่อยสามสี่ตัว ปล่อยปลาแหมค่ะโอ้ยแปดสามสี่คือแปดสี่สามซะเนาะบาดนี้เนาะ เนาะพี่น้องเนาะนางเลยเว้าให้พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งค่ะ ตอนนี้นางก็ กำลังสิขับรถเข้าบ้านจ้ะพี่น้องสิกำลังสิขับรถไป แวงน้อยออกจากเมืองพลค่ะ ออกจากเมืองพลมาก็สิเอ่อสิเมือบ้านค่ะ ไปปล่อยปลาก็หนองละเลิงหวายจะมีหนองเดียวเนี่ยค่ะหนองใหญ่หนองละเลิงหวายปกตินางสิเอาไปปล่อยบึงละหานนาค่ะเพราะละหานนาเนี่ยมันหลายมันเป็นหมื่นสองหมื่นไร่ค่ะ แล้วก็มันกว้างใหญ่ไพศาลค่ะ ปลาที่เราเอาไปปล่อยก็ อยู่สำบายค่ะบ่มีผู้ใดกล้าไปหาหรอกสถานที่ สถานที่เป็น หมื่นสองหมื่นไร่นั่นเนาะอืม คันบ่หมดบุญอีหลีก็สิบ่ถูกมนุษย์จับมาเฮ็ดเป็นอาหารดอกเนาะคันบ่หมดบุญอีหลีก็หนองใหญ่ไพศาลแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะติดกับแม่น้ำซีล่ะค่ะบึงละหานนาเป็นบึงที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในเขตนี้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่างๆผู้ใดอยากมาเที่ยวบ้านสาวดำก็มาเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับเจ้าภาพที่โทรมาติดต่องานค่ะเพิ่นบอกว่าเดือนพฤษภาว่าซั่น ค่ะก็ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะอ่า ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะ ก็ไปหมดแล้วค่ะว่าถ้าพี่เจ้าภาพมาจ้าง เป็นเป็นงานบวชงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานหยังก็ตามว่าแต่แต่มาจ้างนางไปฮ้องเพลงนางก็ไปหมดแล้วเด้อพี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภเด้อขอให้ทุกคนมีโชคในช่อง สาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ Channel เย็นจิตพอดีคอมโบมีสามช่องเด้อพี่น้องสามช่อง ค่ะแต่ช่องใหญ่ก็เป็นช่องเพลงก็คือช่องเย็นจิตพอดีคอมโบค่ะ ขอฝากงานเพลงไปด้วยนะคะขอดังอีกทีค่ะมือนี้ก็ออกเพลงชุดใหม่อีกแล้วก็คือเพลงแม่ไม้สายเปย์ค่ะ แม่ไม้สายเปย์ค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกสิ้นเดือนเมษาก็สิออกอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง ฝากใจไว้ที่เธอค่ะ ฝากขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาเป็นคู่ครอง รื่นรมสุขสมปองประคองความรักไว้ เปิดใจให้รู้ว่าฉันรักเธอไม่เคยนาย ชีวิตในบั้นปลาย ฝากใจไว้กับเธอ ขอบคุณนะที่รักที่ยังรักยังห่วงใยชีวิตในบั้นปลาย ฝากใจไว้ กับเธอ ต่อจากนั้นก็จะเป็นงานหมอลำค่ะลำเพลินลำซิ่งลำผู้ไทย สื่องานเพลงผัวเจ้ารอขอจักขึ้นแน่ เอาพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอทุกคนโชคดีจ้า